บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ต้องทบทวนต่างๆเนี่ยรวมถึงดิจิตอลวอลเล็ตด้วยหรือเปล่าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยคุณพิชัยบอกแบบนี้ต้องมีการทบทวนทุกอย่างต้องทบทวน
ก็ทุกอย่างทบทวนหมดนะครับอะไรใช้เงินเนี่ยขอทบทวนใหม่
หมายถึงเฟส3เนี่ยเหรอครับที่
ขอทบทวน
ต้องดูการปรับ
ใครที่รอคอยเงิน 10,000 บาทฟังด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมผ่านโครงการกระตุ้นแจกเงินหมื่นให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งเฟส 3 เฟส 4 และก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนช่วงอายุ 16 ปีถึง 59 ปีที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินล่าสุดทางกระทรวงการคลังแจ้งชัดแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 3 เตรียมที่จะทบทวนค่ะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ก่อนเลยค่ะ
ดิจิตอลวอลเล็ตตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ครับวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับว่าวันนี้มีการประชุมกันเพื่อทบทวนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาษีของโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าการขึ้นกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับ ดังนั้นรัฐบาลไทยต้องรับมือจำเป็นต้องคุยกันเรื่องของมาตรการต่างๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งในมาตรการนั้นก็คืออาจจะต้องหามาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ท่านบอกว่าขอไปทำการบ้านก่อนแต่ยังไม่ได้บอกนะว่า SME เนี่ยจะช่วยยังไง นักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะไอ้ที่ต้องทบทวนต่างๆเนี่ยรวมถึง Digital Wallet ด้วยหรือเปล่า Digital Wallet เนี่ยคุณพิชัยบอกแบบนี้ต้องมีการทบทวนทุกอย่างต้องทบทวน ทบทวน Digital Wallet แล้วนะ เฟส3 Digital Wallet 16 ถึง 20 เนี่ยจะยังคงได้อยู่ไหม คุณพิชัยบอกว่าทุกอย่างต้องมีการทบทวนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมาตรการที่ต้องใช้เงินตอนนี้ต้องทบทวน ตีความกันเองนะไม่ได้บอกว่ายุติโครงการ Digital Wallet นะครับแต่คุณพิชัยใช้คำว่า ต้องมีการทบทวนตีความกันเองแล้วกันนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมชัดเจนในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเตรียมที่จะทบทวนจากทางกระทรวงการคลังซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมานะคะคุณพิชัยชุนหวิชระค่ะก็ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ในเรื่องของการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนเลยค่ะ
ก็ทุกอย่างทบทวนหมดนะครับอะไรใช้เงินเนี่ยขอทบทวนใหม่
หมายถึงเฟส3เนี่ยเหรอครับที่
ขอทบทวน
ต้องดูการปรับงบ69ก่อนถูกไหมครับต้องรอให้งบ69เข้าสภาวาระหนึ่งก่อนแล้วมาปรับทีวง
ไม่แหละครับก็เราก็ตอนนี้มันอยู่ปี68ผมก็ถ้าปี68ปรับได้ก็ปรับ ก็ใน69ถ้าเขาปรับได้กันในสภาก็ว่าไปเพราะทุกคนสภาที่เขาทบทวนดูเขาคงเห็นนะว่าอะไรควรจะปรับนะฮะ นะครับแล้วก็เราก็จะปรับด้วยอย่างครั้งเนี้ยถ้าปรับครั้งเนี้ยในงบปี68เนี่ยผมก็เขาเรียกว่าแผนการปรับ ทุนระยะสั้น แต่สุดท้ายแล้วเมืองไทยต้องการการวางแผนที่ดีระยะกลางและยาวอย่างที่หลายๆคนพูดนะปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะหยิบขึ้นมาดูระยะกลางด้วยครับ
นี้ต้องกู้เงินเพิ่มอะไร
ก็แล้วแต่นะครับว่าทำไปแล้วมันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ค่อยว่ากันจะกู้ไม่กู้ก็ว่าอีกที
ที่บอกว่าจะทบทวนเฟส3ค่ะสรุปแล้วคือเราโฮไว้ก่อน
ก็ขอทบทวนก่อนแล้วกัน
หรือจะลดต้นทุนไหมครับ
ขอทบทวนโอเคครับสวัสดีครับ
ชัดเจนนะคะ ทุกวงเงินที่เกี่ยวกับวงเงินค่ะ กระทรวงการคลังยืนยันว่าจะมีการทบทวนตามนโยบายต่างๆ ที่จะช่วยเหลือผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย นโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็เป็นนโยบายภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่ 3 ผ่านการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตวงเงิน 10,000 บาทให้กับพี่น้องประชาชนต่อราย ให้กับเงินหมื่นวัยรุ่นเด็กไทยก่อนอายุ 16 ปีถึง 20 ปี ประมาณ 2.7 ล้านคน วงเงินงบประมาณอยู่ที่ 2.7 หมื่นล้านบาท แม้ว่าจะผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว แต่ยังไม่สามารถอนุมัติผ่านการประชุมครม.ได้ ซึ่งคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการตอบคำถามสื่อที่ทำเนียบรัฐบาลภายหลังมีการแถลงความคืบหน้า ในการเจรจาเรื่องของกำแพงภาษีกับทางสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 โดยระบุถึงการผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ว่าจะมีการทบทวนแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลยืนยันว่าจะมีการทบทวน ซึ่งในส่วนของท่านรองนายกก็ตอบสั้นๆว่าจะมีการทบทวน ส่วนจะดำเนินการทบทวนออกมาในรูปแบบไหน ก็ต้องรอติดตามกันในอนาคตนั่นเองค่ะคุณผู้ชม อย่างไรเงินหมื่นยังไม่ได้ยกเลิกนะคะ แต่ทางรัฐบาลจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ